เดินซื้อนะครับชุดชั้นในกับผู้หญิงควรอายไหมนะครับหนึ่งคำถามที่ดีนะครับผมเชื่อว่าอันเนี้ยนะครับมันเป็นปัญหาของใครหลายๆคนเลยนะครับคืออารมณ์แบบสมัยก่อนผมก็เป็นนะคือไม่กล้าเดินผ่านนะครับเดินเข้าแผนกชุดชั้นในเนี่ยกลัวคนมองแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนแม่งเป็นแบบผมนะครับคือแฟนหรือสาวจะซื้อเนี่ยคือเฮ้ยเดี๋ยวขออยู่รอข้างนอกนะอะไรเงี้ยนะครับคือไม่กล้าเข้าเดี๋ยวกลัวคนมองแบบไม่ดีอะไรอย่างงี้นะครับแต่เอาจริงนะจากใจเลยนะครับเข้าไปเถอะนะครับพนักงานไม่ได้มองว่าผู้ชายดูไม่ดีนะหรือแบบอะไรเลยนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่แบบผมแบบเฮ้ย คนข้างๆที่เลือกเนี่ยนะครับคือแบบคนข้างๆที่อยู่ด้วยสมัยก่อนสมัยแบบเด็กๆเลยนะวัยกำลังน่ารักอะไรเงี้ยเขาพูดใส่ว่าแบบเฮ้ยดีจังอะอะไรเงี้ยแฟนมาเลือกให้ด้วยอะไรเงี้ยแฟนเขายังแบบไม่กล้าเข้ามาเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบ จุดคุยตอนไหนไม่รู้ว่าแบบ คือเขาก็บอกว่าแบบอยากให้แฟนเขามาเลือกให้บ้างอะไรเงี้ยเพราะไม่รู้ว่าตัวไหนถูกใจแฟนนะครับแล้วก็แบบอยากเอาใจแฟนอะไรเงี้ยบางทีกลัวซื้อไปก็ไม่ชอบผมก็เลยแบบอ๋อโอเคนะครับในเมื่อผู้หญิงคิดกันอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ใช่แบบที่เราแบบคิดตอนแรกนี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมครับว่าเขายังชมเลยนะครับยังอยากมีแบบเราเลยนะครับและทำไมกูต้องอายด้วยวะนะครับกับการที่แบบว่าเดินเข้าแผนกแบบชุดชั้นในเนี่ยและช่วยผู้หญิงเลือกครับเพราะว่าอ่ะเราลองคิดดูนะแฟนใส่อะครับคือผู้หญิงใส่อะคือถ้าเกิดไม่เน้นก็เขาก็เน้นสบายอะถูกไหมนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเน้นโชว์เซ็กซี่อะครับแบบเอาใจแฟนยั่วแฟนอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าชุดที่แบบว่าโอเคเอาใจแฟนยั่วเราอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องเลือกเองถูกปะมันก็เหมือนว่าอ่ะก็ถูกใจเรานะครับมันไม่ดีกว่าหรอนะครับ ถูกปะนะครับแถมนะแถมสำหรับคนที่นิสัยอย่างผมนะครับคือชอบความตื่นเต้นจัดๆอยู่แล้วใช่ไหมนะครับการที่ว่าได้จัดในห้องลองชุดเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ต้องลองนะครับอ่ะไหนใครบอกว่าไม่เคยนะครับผมจะทำเกียรติบัตรให้เลยสำหรับ คนที่แบบ เข้าไปลองชุดกาแฟนะผมเชื่อเลยนะครับว่าแบบมีอยู่แล้วคือยังไงเข้าไปลองชุดด้วยกันนะยังไงมันก็ต้องเคยมีนะครับผู้ชายที่เข้าไปเลือกแบบไปลองกับผู้หญิงอะนะครับมันจะมีสักกี่คนที่เข้าไปในห้องลองด้วยกันแล้วอ่ะโอเคตัวนี้ดีนะอ่ะกูเดินออกอะไรเงี้ยจะแบบไม่มีอะไรเกินเลยกว่านั้นนะมันเป็นไปได้นะครับใครเป็นแบบนั้นนะคือแบบคุณต้องเป็นคนดีจัดๆเลยนะครับส่วนคนแบบผมเนี่ยบอกเลยแต่ละทีเนี่ยเอาเข้าไปลอง 4-5 ตัวนะครับซื้อสักครึ่งหนึ่งก็คือ 2-3 ตัวอะไรเงี้ยถือเป็นค่าประสบการณ์นะครับเพราะถ้านะครับเอาเข้าไปลองตัวเดียวแต่หายไปเป็น10 นาทีเนี่ยมันก็จะดูเขินๆป่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาผมจะเข้าห้องลองเนี่ยนะครับก็ 4-5 ตัวนะครับกำลังดีนะครับลองไปคุยไปเนียนๆไปนะครับออกมามันจะได้ไม่เขินนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กล้าเดินไป ซื้อชุดชั้นในกับแฟนนะครับ ก็ลองเถอะนะครับ เชื่อผมนะครับ มันไม่ดูไม่ดีหรือดูน่าอายนะครับ หรือคนจะมองว่าแบบเฮ้ยอันนี้มึงหื่นเอาปะวะอะไรเงี้ยนะครับ อย่างผมยังแบบก็นั่นอ่ะเขาสมัยก่อนยังวัยใสยังวัยเด็กเขาก็มองว่าน่ารักอะไรเงี้ยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กลุ่ม OpenChat Official เขานะครับ ด้านล่างตาม Link ได้เลย